มีขาแหละ
โอ้โหขยันวันนี้ขยันทั้งแม่ทั้งลูก <laughs> เก็บขยะ
โอ้โหบ้าดูสภาพบ้าไม่เอา
แกนนำไปคุณแม่
ไม่เอา
คุณแม่สอนดีทำความสะอาดบ้าน บ้านสะอาด ด้วยน้องโบนัสและน้อง fortune
น้องคนนะ
ฟอร์จูนยืนถูสิลูก
ยืนถูยืนถูเร็ว
โอเคถือให้สะอาดนะคะ เก่งมากค่ะ ถูตามร่องกระดานสิลูก มานี่มานี่
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
มานี่มาให้แม่กวาดห้องน้ำให้
โอ้โห ถูบ้านชนหัวเลย ขยันเบอร์นี้
ต้องมีรางวัลแล้วแหละโอ้โหดูสภาพบ้าน
เก็บเก็บเร็วเก็บเร็ว ฟอร์จูนถูบ้านนะครับ โอ้โหโอ้โหถูใหญ่ถูใหญ่ โอ้โห ห้องเก็บของจะสะอาดก็วันนี้แหละ ฮึบ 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 ฟอร์จูนทำสะอาดปิ้งปิ้ง ฮ่าฮ่าเพราะว่าห้องเสร็จเรียบร้อยไงเข้าไปไหนเนี่ยไปเล่นซ่อนแอบในห้องเหรอ
นี่มันไม่ใช่บ้านหนู
<laughs> จัดห้องใหม่เป็นไงมั่ง
เจ้าเตะ
ทำเสร็จเรียบร้อย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
Two three up.
นะคะกดไลค์กดแชร์ให้ป๊าป๊าด้วยนะคะ และกดกระดิ่งด้วยค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายและกดกระดิ่งด้วยค่ะ ดูสิเขาน่ารัก